สวัสดีครับ ผมด้วงนิ่มเฟส บอกเลยว่าก่อนที่จะไปดูคลิปอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ เพราะผมจะได้รวย เละ <laughs> ไปละไป วันนี้เราจะมาสู้ ด้วงนิ่มเฟสจะมาสู้กับใครบางคนที่กับฟอสเอง มาครับ เป็นไง ด้วงนิ่มเฟส สองเรา มา ยิงกับเราใช่ไหม ให้ทุกคนกดติดตามด้วยครับ โอเค ไม่ต้องกด ไม่ต้องกดติดตาม ไม่ต้องกดไลค์
อีกแล้ว แพ้อีกแล้ว